สวัสดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆ อยู่กับผมออโตในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคไอเดีย การเก็บเลเวลไวในเกม Ragnarok M Classic เริ่มต้นเกมมาให้เพื่อนๆ สร้างตัวละครเดิน quest ให้เรียบร้อยครับ เมื่อคุณเดินทางมาถึงพอนเทราเราจะสามารถทำการเลือกอาชีพที่เราสนใจได้ ส่วนตัวผมเลือกเป็นอาชีพนักดาบครับ ผมจะเติบโตเป็น knight สาย cri ดาบดาวตกที่สุดแสนแข็งแกร่งสำหรับเพื่อนๆที่ยังตัดสินใจเลือกอาชีพไม่ได้ ทางช่องออโตมีคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมในการเลือกอาชีพที่เราอยากเล่นจากในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับ จะได้ช่วยตัดสินใจให้ง่ายขึ้นเนาะหลังจากที่เราเลือกอาชีพแล้ว quest จะถูกปลดอีกทีหนึ่งตอนเลเวล สี่สิบ ครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเคลียร์ quest ย่อยต่างๆ ให้ครบ และเข้าสู่ช่วงโหมดการฟาร์มได้เลย แต่ก่อนหน้านั้นเราควร boost อี เอ็กซ์ พี ของเราให้ได้ไวๆก่อนครับ ให้เพื่อนๆทำตามผมตามนี้เลยนะ ซื้อของที่ร้านค้าครับ warp มากลางพอนเทล่าและเดินลงมาล่างซ้ายนิดหน่อย เราจะเจอคุณลุงขายของสินค้าอีเวนต์ให้เรากดคุยกับลุงได้เลยครับ จากนั้นให้เราเลือกซื้ออาวุธและชุดแดง โดยให้โฟกัสจากชิ้นที่ให้ base อี เอ็กซ์ พี กับเราก่อนครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะทำการซื้อดาบซื้อรองเท้าแดง และค่อยไปซื้อแหวนซื้อสร้อยครับ ถ้าเกิดเซนนีเพื่อนๆใกล้จะหมดแล้วก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครมีเซนนีเหลือ จะซื้อของที่ให้ job อี เอ็กซ์ พี มาด้วยก็ได้ แต่สำหรับสายฟรีสายงบน้อยที่เซนนียังน้อยยังไม่ต้องรีบซื้อนะ มีตังก่อนแล้วค่อยซื้อ ทีนี้ครับเราจะมาดูอีกหนึ่งร้านตรงกลางพอนเทล่า เราจะสังเกตเห็นแม่ค้าผมชมพู shop รูปลักษณ์ภายนอก ให้เราเลือกซื้อ skin จำกัดเวลาครับ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็น The Blue กดซื้อมาได้เลย สินค้านี้จะช่วย boost job อี เอ็กซ์ พี เพิ่มให้กับเรา และก่อนที่เราจะออกไปฟาร์มมอน อย่าลืมซื้อขวดยาเลือดกับ mana ติดตัวไว้ด้วยนะ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านร้านนี้ครับ เดินมาตรงขวามือจะเจอร้านขายไอเทม ซื้อของทุกอย่างให้เรียบร้อย และเดินมาทางด้านซ้ายมืออีกนิดนึง เลือกซื้ออาหาร hot dish ติดตัวไว้ประมาณหนึ่งครับ จากนั้นให้กดไปที่ปุ่มเพิ่มเติม และกดตรง เอ็ม วี พี เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ตรง Moonlight Flower กดคำว่าไป จากนั้นให้เราเลือกไปที่ปุ่ม Hotspot ครับ และไปตรงผู้เริ่มต้นออกเดินทาง เลื่อนลงมาข้างล่าง เพื่อนๆจะเห็นที่เขาเขียนว่า Up Level แจกของขวัญ ซื้อโซ่มาทั้งหมด สิบ เส้นครับ จากนั้นให้เรากดเปิดโซ่เพื่อฟาร์มคูณ สี่ และไปต่อที่ปุ่มตั้งค่า กดติ๊กถูกตรงคำว่าใช้จำนวนครั้งการต่อสู้หรือไม่ เวลาที่เราเดิน quest เราจะไม่ติ๊กถูกตรงนี้ครับ แต่เวลาที่เราฟาร์มของเราถึงจะติ๊กถูกตรงนี้ ทีนี้เราจะเข้าสู่ loop ฟาร์มกันแล้ว แนะนำว่าถ้าอยาก auto ฟาร์มสบายๆ สามารถชวนเพื่อนๆที่เลเวลพอกันมาช่วยกันฟาร์มได้ครับ คุณจะเป็นหัวตี้ให้เพื่อนๆตามเรา หรือคุณจะให้เพื่อนเป็นหัวตี้แล้วเราตามเพื่อนก็ได้ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่แผนที่ครับ เลือกคำว่าโลกและกดตรง map พายอน และเลือกอันที่ สาม ไปตีไนเทลได้เลย กดไปที่ปุ่ม auto ครับ กดติ๊กถูกตรงชื่อมอนที่เราจะฟาร์ม และกด Protect Party พอเราฟาร์มจนถึงเลเวล สามสิบ แล้วให้กลับไปเช็ค up level แจกของขวัญ ทีนี้พอเราเลเวลขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆสามารถกดรับของจากในนี้ได้เรื่อยๆเลยครับ จากนั้นพอเราเลเวล สี่ สิบ ให้กลับไปทำ quest หลัก quest รองทั้งหมดให้ครบ เมื่อสำเร็จ quest แล้วมาฟาร์มกันต่อที่ก๊าซเฮมครับ กดปุ่ม auto เลือกฟาร์มมอนที่ชื่อว่าเฟรุส พอเรา job ถึง สี่สิบ แล้ว ก็ให้ทำการเลื่อนขั้นอาชีพระดับ สอง ครับ และกลับมาฟาร์มเฟรุสกันต่อจนถึงเลเวล ห้าสิบหก จากนั้นเราจะไปต่อที่ออเดบารัน เลือกฟาร์มเป็นแม่มดบาโทรี่ พอเราเลเวล หกสิบ แล้วก็ให้ไปเดิน quest หลักกันต่อ และอย่าลืมเช็คด้วยนะว่าจำนวนการต่อสู้ของเรานั้นครบโควต้าแล้วหรือยัง และถ้าเพื่อนๆยังมีระยะเวลาการเล่นเกมวันนี้หรือ stamina ที่เหลืออยู่ ก็สามารถที่จะพาชาวแก๊งปาร์ตี้ของเราไปลง dungeon กันได้ครับ เพื่อรับของต่างๆ หรือจะมีการแวะตีบอสด้วยก็ได้ ทีนี้พอเราฟาร์มเวลจนถึงณจุดจุดหนึ่งแล้ว ตอนช่วงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆและเรามี job ถึง สี่สิบ ครับ เราจะทำการเลื่อนขั้นเป็นระดับ high class อันนี้ต้องทำ quest เพื่อเลื่อนขั้นนะ คอร์สฟาร์มเราก็จะเพิ่มขึ้นกลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อย จากนั้นให้เราฟาร์มหมากระป๋องต่อครับ โดยการกดปุ่มเพิ่มเติม เอ็ม วี พี เลื่อนหาผู้ชายผมสีน้ำเงิน และกดไปตรงที่แผนที่ครับ เลือกฟาร์มเป็นหมากระป๋อง ฟาร์มไปเรื่อยๆ พอถึงเลเวล เจ็ดสิบห้า ค่อยไปฟาร์ม Dark Mage ต่อครับ จากนั้นเมื่อเลเวล แปดสิบ เราจะโยกไปฟาร์มกิบเบ็ดที่เมืองนิฟเฮมต่อครับ พอเลเวลเพื่อนๆถึง เก้าสิบเอ็ด แล้วให้กดตามผมได้เลยก็คือเลือกมาที่ไดโนเสาร์น้ำแข็ง ใน map นี้ให้เพื่อนๆมาฟาร์มเจ้าก้อน Small Zeroma และเพื่อนๆสามารถอยู่ตรงนี้ยาวๆยันเลเวลร้อยได้เลย ฟาร์มจนตันได้ครับ ในช่วงการฟาร์มก็อย่าลืมแวะตีบวกไอเทมต่างๆ ในตัวตัวเราด้วยนะ เรื่องเวลช้าหรือเวลไวอ่ะมันก็ขึ้นอยู่จำนวนระยะเวลาที่เราเล่นเกมเกมนี้ด้วยครับสำหรับสายฟรีก็ใช้ระยะเวลาประมาณนึง ถ้าคุณอยากจะไวขึ้นมากกว่านี้ก็สามารถที่จะเลือกเติมแพ็คที่ผมแนะนำได้ เช่นแพ็คแพ็คนี้ครับ สามร้อย บาท เราได้เซนนีมาในจำนวนหนึ่งที่เยอะมากๆทำให้เราสตาร์ทเล่นเกมนี้ได้ง่ายได้ไว แล้วก็มีเติม บี พี ครับ มีของให้เราเยอะมากๆเลย เลือกจับจ่ายใช้สอยตามงบประมาณของเราได้เลยครับ เกมนี้เป็นเกมที่สายฟรีเล่นได้ สายเติมก็เล่นได้และเล่นง่ายด้วย เล่นได้หมดทุกสายเลยครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าเป็นในมุมผมนะ ใครที่มีงบอะอย่างน้อยเราเล่นเป็นสายเติมหน่อยก็ได้ครับ เติมแพ็คสามร้อยกับเติม บี พี ที่เหลือเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องบอกว่ารีบ speedrun level อะไรของเราขนาดนั้น เราก็เล่นชิวๆหลังจากนี้ได้เลย พอเราเริ่มเลเวล เก้าสิบเลเวล ร้อย ทีนี้ผมอยากแชร์ประสบการณ์ในการฟาร์มเวลของเกม Ragnarok M Classic ครับ คือถ้าเพื่อนๆรีบสามารถ Day one ได้ไหม Day one ได้ อาจจะต้องเล่นราวสิบกว่าชั่วโมงอะถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างอยากจะลุยรีบร้อนก็จัดลุยได้เลย แต่ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องแบบ Day one ก็ได้ครับ คุณค่อยๆเล่น ค่อยๆไป เพราะสุดท้ายอ่ะพอเราเข้าสู่ช่วง End Game อ่ะมันก็จะเป็น loop ที่เราแบบฟาร์มของเรื่อยๆ แล้วก็คอยสุ่มการ์ดบาบา คอยตั้งตี้ คอยลงดัน guild war พี วี พี อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะเป็นของช่วงท้ายๆเกม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นแบบไหน คุณจะเป็นสายรีบร้อนเลเวลเต็มไวหรือคุณจะเป็นสายช้า ก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกเหมือนกันครับ Ragnarok M Classic ในเวอร์ชันนี้เป็นหนึ่งในเวอร์ชันที่ผมชอบที่สุดเลยตั้งแต่เล่นซีรีส์ Ragnarok มา การพัฒนาหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้าน มันตอบโจทย์ทั้งสายฟรีทั้งสายเติมอะครับ แล้วเรื่องบรรยากาศการตั้งกิลด์การสร้างปาร์ตี้เล่นกับเพื่อน ๆ มันสนุกและมันเพลินมาก ๆ เลย เราเล่นอาชีพอาชีพนี้เพื่อเล่นอาชีพที่แตกต่างกับเรา เราช่วยกันฟาร์ม เราช่วยกันลงดัน หรือจะไปลงคอนเทนต์ end game ยาก ๆ มันมีอะไรให้ทำมีอะไรให้เล่นเรื่อย ๆ เลยอะใครที่ยังไม่ได้ลองเชียร์ครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตลองโหลดเกมนี้มาเล่นดู สุดท้ายนี้ผมมีโค้ดมาแจกที่ใต้คลิปและปักหมุดคอมเมนต์ครับเพื่อนๆอย่าลืมกรอกโค้ดกันด้วยนะ ได้รับของเยอะมากและโค้ดเองก็เยอะด้วยเหมือนกัน วิธีการรับโค้ดไปที่เพิ่มเติมตั้งค่าเกม เลื่อนลงมาล่างสุดและกรอกโค้ดตรงแลกรางวัลได้เลยครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเน้นไปที่การฟาร์มมอนในแต่ละเลเวลในแต่ละช่วง ส่วนเทคนิคอื่นๆ เดี๋ยวเราจะมีแยกคลิปให้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังหาคนเล่นด้วยกันตั้งปาร์ตี้ด้วยกันใน Discord Auto มีคนที่เล่นเกมนี้เยอะในจำนวนหนึ่งครับ เข้ามาที่ Discord Auto ได้เลย ขอบคุณในทุกๆการรับชมของคลิปคลิปนี้มากๆเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย